โอ้คุณยายติ กำลังเตรียมพื้นที่ยังค่ะ โอ้มีแกบดำน้ำเนาะจ้า อันนี้ผามเหรอคะภาษาอีสาน ผามค่ะเตรียมพื้นที่จ้าสิปลูกดอกเก๊กฮวย กำลังส่วนผสมค่ะมีแกบดำ ตามนี้เลยจ้า เคล็ดลับบอกคุณยาย อันนี้คือหยังเนาะค่ะเนาะเห็นยังอยู่ ยังไงโพลาดาน ปูนขาวใส่ก้อนเลยบอกคะ ปูนขาวโพลาดานบ่ มันเป็นหยังเนาะฮาไท ฮาแทบไฮโดรคลอไรด์ จักอีหยังดอกค่ะยายก็โห้ยห้อยไปค่ะเคล็ดลับความงามของเพิ่น มี ปูนขาวโพลาดานยายเราว่ากันปวกกันหนอนกันแมลง แล้วก็มีแกบดำจ้ากำลังเตรียมพื้นที่อยู่ คอยติดตามตอนต่อไปจ้า แกบดำจ้า ค่อยๆเค้นไปจ้ะ โอ้คุณยายกำลังเตรียมการเนาะจ้า รดน้ำก่อนจ้ะ อันนี้แม่พันธุ์เฮานะจ๊ะ เป็นเก๊กฮวยจ้ะจาก เชียงใหม่นะคะ จากเชียงใหม่เลย เชียงใหม่ จากไสเนาะค่ะนี่ จาก บ้านเบอร์รี่เก๊กฮวยฟาร์ม อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่จ้า เดี๋ยวมาทำการ เอาออกจาก แพ็กเกจก่อนเด้อจ้ะ มาเบิ่งกันค่ะตอนต่อไปจ้า โอ้ยต้นแม่พันธุ์จ้าต้นแม่พันธุ์ นี่ค่ะ ก็แกะออกมาเด้อจ้าเด้ อก็มาในถุงนี่นะจ้าเด้อ นี่จ้าเด้อ มาเตรียมปลูกจ้า เตรียมปลูกจ้า นี่จ้า ทำไปยาวไปยาวไปจ้ะ ยาวไปยาวไปจ้ายาวไปยาวไปจ้ะนี่จ้าดูกิ่งพันธุ์ นี่จ้า แม่พันธุ์มันจ้าเก๊กฮวยอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่เจ้า มาแล้วจ้า เก๊กฮวยของเรานะจ๊ะ โอ้ยพอคุณยายเตะพอดีเลยจ้า เฮ็ดหยังน้อจ้านี่เฮ้ยเฮ็ดหยังงมๆซาวๆอยู่คุณยาย
ปลูก เก๊กฮวยจ้า
แปลงนี่จักต้นเนาะค่ะนี่คือเฮ็ดใส่ไปเลยบ่คะ
บ่ฮู้คือกันมันสิได้จักต้นบ่ฮู้คือกันจ้ะ
อ๋อหลุมละต้นเลยเนาะจ้า ปลูกให้มันเป็นเต็มแปลงเลยเนาะ
จ้า
เดี๋ยวจะมาเบิ่งขั้นตอนต่อไปเนาะยายเนาะ นี่จ้า ปลูกเต็มแปลงเลยจ้า เก๊กฮวยแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่เจ้า เสร็จไปแล้วนะจ๊ะ แปลงเพาะชำ แม่พันธุ์ของ ดอกเก๊กฮวยจ้า เดี๋ยวค่อยมาติดตามกันจ้ะ อีก15 วันจ้า ตอนนี้ยายเต้กำลัง รดน้ำเบี้ย ต้นดอกเก๊กฮวยอยู่ใช่ไหมคะคุณยายจ๋า จ้ายายบอกว่าจ้า ดูหน้ายายก่อนนะจ๊ะนี่คุณยายเต้มีการบ๊ายบายด้วยเนาะ รดน้ำจ้า นี่ค่ะแปลงเพาะพันธุ์ของเรา เดี๋ยวมาติดตามค่ะอีก15 วันนะคะ ว่าแปลงเพาะพันธุ์เราจะเป็นยังไงบ้างนะคะ เนี่ยนะคะ ดอกเก๊กฮวยค่ะ แต่เรามาเพาะที่สวนตายายบ้านตาติดค่ะ คอยเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ นี่ค่ะรดน้ำ วันแรกค่ะวันแรก คอยติดตามตอนต่อไปนะคะ คุณยายขอบคุณมากๆค่ะ คุณยาย คุณยายโบกมือบายบายค่ะ
เพาะ เก๊กฮวยค่ะ ดูค่ะรากเป็นยังไงคะ นี่นะคะ ต้นมัน ต้นอายุประมาณ2 สัปดาห์หรือ14 วัน เราก็จะมาเพาะเป็นแม่พันธุ์กันนะคะ มาดูค่ะ เราก็เตรียมดินนะคะ นี่แกลบดำค่ะเนี่ยค่ะงมเข้าไปเลยค่ะ แล้วก็ รดน้ำให้ชุ่ม ใส่ อะไรบ้างเนาะ อันนั้นยายขาวๆอะไรเขาเรียกอะไรนะ อะไรกระดานนะจายนะ โคตรดานอะไรนะ นั่นแหละค่ะเตรียมดิน ใส่กันหนอนกันแมลงค่ะ แล้วก็รดน้ำให้ชุ่ม แล้วก็เอานี่แหละไว้ 14 วันค่ะ แล้วก็หลังจากนั้น15 วันค่อยมา เด็ด กิ่งมันนะคะ เดี๋ยวค่อยมาติดตามตอนต่อไปนะคะ เก๊กฮวยค่ะ แม่ริมจังหวัดเชียงใหม่จ้า สวนตายายบ้านตาติดจ้า